เขามีมากมายแต่สุก็แค่เอามา ต้ม แก้ไข้ทับฤดูนะคะ สวยงามทับฤดูมันจะปวดท้องแล้วก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวค่ะนะคะเนี่ยค่ะประโยชน์ดีๆเอามาแบ่งปันกันค่ะ ประโยชน์ของเขาก็มีมากมายแต่สุภตารู้แต่ว่าสุภตาเอามาต้มเป็นน้ำชาดื่มแก้ไข้ทับฤดูแล้วมันก็ ไม่เคยเป็นกาบหอยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสวยไหมคะต้นกาบหอย สวยงามมากค่ะ รู้ประโยชน์ของต้นกาบหอยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสวยไหมคะต้นกาบหอย สวยงามมากค่ะ รู้ประโยชน์ของต้นกาบหม้อน้ำร้อนเป็นชาอุ่นๆนะคะเพื่อนๆเอาใบเข้าออกให้หมดเนาะแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็ดื่มตอนที่ยังอุ่นๆนะคะก็เลยเอาประโยชน์ของว่านกาบหอยมาให้เพื่อนๆได้รู้ประโยชน์ของเขาค่ะ นะคะ ประโยชน์จะเป็นไข้ทับฤดูใช่ไหมคะมันหนาวหนาวร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนต้องอุ่นๆใส่น้ำตาลทรายลงไปโอ้โหอร่อยมากค่ะกลิ่นแก้หอมนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆลองรับประทานดูนะประโยชน์ดีๆมาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆที่เป็นไข้ทับฤดูมันจะปวดมาก นะคะ ปวดเนื้อตัวค่ะเห็นไหมคะสวยไหมคะ เอาประโยชน์ของเขาก็มีมากมายแต่สุภตารู้แต่ว่าสุภตาเอามาต้มเป็นน้ำชาดื่มแก้ไข้ทับฤดูแล้วมันก็ ไม่เคยเป็นกาบมันเนี่ยค่ะกาบอย่างเงี้ยนะคะ กาบแบบนี้ค่ะ7กาบ7ก้านนะคะเขาจะมีดอกให้เราชมด้วยสวยไหมคะสวยมากเลยเนาะข้างล่างกาบหอยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสวยไหมคะต้นกาบหอย สวยงามมากค่ะ รู้ประโยชน์ของต้นกาบจะเป็นไข้ทับฤดูใช่ไหมคะมันหนาวหนาวร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนงามมากค่ะสวยงามมาก ได้เสียงฟังเสียงนกไปด้วยเนาะธรรมชาติมากเลยค่ะธรรมชาติดีๆมาแบ่งปันกันค่ะเพื่อนๆ หม้อน้ำร้อนเป็นชาอุ่นๆนะคะเพื่อนๆเอาใบเข้าออกให้หมดเนาะแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็ดื่มตอนที่ยังอุ่นๆนะคะ สาระดีๆมีประโยชน์แบ่งปันกันนะ เรื่องเป็นไข้ทับฤดูเนาะเป็นไข้ทับฤดูค่ะเพื่อนๆเวลาที่เรามีเป็นผู้หญิงเนาะมีรอบเดือนค่ะหายไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วมันก็จะไม่กลับมาเป็นอีก นะคะ เพื่อนๆคนไหนค่ะที่ ยังมีรอบเดือนอยู่กับผู้หญิงเนาะค่ะก็น้ำร้อนเป็นชาอุ่นๆนะคะเพื่อนๆเอาใบเข้าออกให้หมดเนาะแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็ดื่มตอนที่ยังอุ่นๆนะคะหม้อน้ำร้อนเป็นชาอุ่นๆนะคะเพื่อนๆเอาใบเข้าออกให้หมดเนาะแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็ดื่มตอนที่ยังอุ่นๆนะคะ จากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตาค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายงามมากค่ะสวยงามมาก ได้เสียงฟังเสียงนกไปด้วยเนาะธรรมชาติมากเลยค่ะธรรมกาบมันเนี้ยค่ะค่ะอย่างเงี้ยนะคะ กาบแบบนี้ค่ะ7กาบ7ก้านนะคะเขาจะมีดอกให้เราชมด้วยสวยไหมคะสวยมากเลยเนาะข้างล่างก็จะเป็นสีม่วงข้างบนก็จะเป็นสีเขียวสวยงามมันจะกรอบค่ะเนี่ยค่ะเด็ดไปเลย7ก้านนะคะเอาไปต้มน้ำดื่ม นะคะทานแต่น้ำค่ะก็เลยเอาประโยชน์ของว่านกาบหอยมาให้เพื่อนๆได้รู้ประโยชน์ของเขาค่ะ นะคะ ประโยชน์ของ สาระดีๆมีประโยชน์แบ่งปันกันของเขาก็มีมากมายแต่สุภัตตารู้แต่ว่าสุภัตตาเอามาต้มเป็นน้ำชาดื่ม แก้ไข้ทับฤดูแล้วมันก็ ไม่เคยเป็นอีกเลยค่ะตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วก็หายไปเลยนะคะ ทานตอนที่น้ำอุ่นๆจะมีก็เลยเอาประโยชน์ของว่านกาบหอยมาให้เพื่อนๆได้รู้ประโยชน์ของเขาค่ะ นะคะ ประโยชน์ค่ะเพื่อนๆที่เป็นไข้ทับฤดูมันจะปวดมากนะคะ ปวดเนื้อตัวค่ะเห็นไหมคะสวยไหมคะ เอาประโยชน์ สาระดีๆมีประโยชน์แบ่งปันกันนะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะต้นนี้คือต้นอะไรคะอันนี้คือว่านกาบ สวยงามตามธรรมชาติ ที่เราเป็นไข้ทับฤดูเนาะค่ะเป็นครั้งเดียวแล้วก็ทาน ว่านกาบหอยค่ะทุกครั้งเลยที่เราเป็นไข้ทับฤดูเนาะแล้วมันก็จะหาเขามีมากมายแต่สุกก็แค่เอามา ต้ม แก้ไข้ทับฤดูนะคะ สวยงามไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วมันก็จะไม่กลับมาเป็นอีก นะคะ เพื่อนๆคนไหนค่ะที่ ยังมีรอบเดือนอยู่กับผู้หญิงเนาะค่ะที่เราเป็นไข้ทับฤดูเนาะค่ะเป็นครั้งเดียวแล้วก็ทาน ว่านกาบหอยค่ะทุกครั้งเลยที่เราเป็นไข้ทับฤดูเนาะแล้วมันก็จะหากาบมันเนี้ยค่ะกาบอย่างเงี้ยนะคะ กาบแบบนี้ค่ะ7กาบ7ก้านนะคะเขาจะมีดอกให้เราชมด้วยสวยไหมคะสวยมากเลยเนาะข้างล่างกาบหอยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสวยไหมคะต้นกาบหอย สวยงามมากค่ะ รู้ประโยชน์ของต้นกาบหอยไหมคะมันจะมีใบสีข้างบนจะเป็นสีเขียวข้างล่างก็จะเป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆค่ะประโยชน์ของเขาก็คือช่วยค่ะจากดูแลผู้สูงวัยบายสุภัตตาค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายงามมากค่ะสวยงามมาก ได้เสียงฟังเสียงนกไปด้วยเนาะธรรมชาติมากเลยค่ะธรรมชาติเลยเอาประโยชน์ของว่านกาบหอยมาให้เพื่อนๆได้รู้ประโยชน์ของเขาค่ะ นะคะ ประโยชน์ข้อนี้ค่ะติดตามก้านนี้นะคะติดตามก้านแบบนี้ค่ะเป็นก้านเป็นก้านเป็นก้านค่ะ7ใบนะคะเอามาต้มใส่น้ำประมาณ ท่วมยาค่ะเพื่อนๆที่เป็นไข้ทับฤดูมันจะปวดมาก นะคะ ปวดเนื้อตัวค่ะเห็นไหมคะสวยไหมคะ เอาประโยชน์หอยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสวยไหมคะต้นกาบหอย สวยงามมากค่ะ รู้ประโยชน์ของต้นก็เลยเอาประโยชน์ของว่านกาบหอยมาให้เพื่อนๆได้รู้ประโยชน์ของเขาค่ะ นะคะ ประโยชน์ของต้มอุ่นๆใส่น้ำตาลทรายลงไปโอ้โหอร่อยมากค่ะกลิ่นแกหอมนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะเพื่อนๆลองรับประทานดูนะชาติแบ่งปันนะคะสุภัตตาก็เอามาแบ่งปันเนี่ยค่ะต้นที่แก่ๆเนาะออกจะเป็นไข้ทับฤดูใช่ไหมคะมันหนาวหนาวร้อนหนาวหนาวร้อนร้อนหายไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วมันก็จะไม่กลับมาเป็นอีก นะคะ เพื่อนๆคนไหนค่ะที่ ยังมีรอบเดือนอยู่กับผู้หญิงเนาะค่ะงามมากค่ะสวยงามมาก ได้เสียงฟังเสียงนกไปด้วยเนาะธรรมชาติมากเลยค่ะธรรม สวยงามตามธรรมชาติ กาบมันเนี้ยค่ะกาบอย่างเงี้ยนะคะ กาบแบบนี้ค่ะ7กาบ7ก้านนะคะเขาจะมีดอกให้เราชมด้วยสวยไหมคะสวยมากเลยเนาะข้างล่างหายไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วมันก็จะไม่กลับมาเป็นอีก นะคะ เพื่อนๆคนไหนค่ะที่ ยังมีรอบเดือนอยู่กับผู้หญิงเนาะค่ะก็เลยเอาประโยชน์ของว่านกาบหอยมาให้เพื่อนๆได้รู้ประโยชน์ของเขาค่ะ นะคะ ประโยชน์ของที่เราเป็นไข้ทับฤดูเนาะค่ะเป็นครั้งเดียวแล้วก็ทาน ว่านกาบหอยค่ะทุกครั้งเลยที่เราเป็นไข้ทับฤดูเนาะแล้วมันก็จะหายไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วมันก็จะไม่กลับมาเป็นอีก นะคะ เพื่อนๆคนไหนค่ะที่ ยังมีรอบเดือนอยู่กับผู้หญิงเนาะค่ะ สาระดีๆมีประโยชน์แบ่งปันกันหายไปเลยค่ะเพื่อนๆแล้วมันก็จะไม่กลับมาเป็นอีก นะคะ เพื่อนๆคนไหนค่ะที่ ยังมีรอบเดือนอยู่กับผู้หญิงเนาะค่ะประโยชน์มากค่ะทำให้เรา ร่างกายเราสดชื่นด้วยนะคะ เหมือนเราปวดท้องด้วยเนาะมันทรมานมากนะคะที่เป็นผู้หญิงที่เป็นไข้กาบหอยไหมคะมันจะมีใบสีข้างบนจะเป็นสีเขียวข้างล่างก็จะเป็นสีม่วงนะคะเพื่อนๆค่ะประโยชน์ของเขาก็คือช่วยที่เราเป็นไข้ทับฤดูเนาะค่ะ